คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ข้อสงสัยของหลายคนนะครับ ประโยคนี้ผมเคยได้ยินแต่ว่าไม่เข้าใจความหมายของมันนะครับ คัดของ การคัดของทำได้จริงไหม และการคัดของคืออะไร อันนี้หลายคนสงสัยแล้วก็อยากจะรู้นะครับ เกี่ยวกับ ของเหมือนของเข้าตัวหรือเปล่า เกี่ยวกับโดนทำของใส่หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศอธิบายให้ฟังครับผม
ก็ต้องอธิบายความหมายก่อนเพราะมันเหมือนเป็นศัพท์เฉพาะในกลุ่มของผู้ที่เล่นวิชาอาคมต่างๆนะครับก็คือการคัดของก็คือหมายถึงว่า
ครับ
ดึงหรือถอนเอาของออก
อืม
อย่างเช่นว่าเราห้อยพระอยู่แล้วสมมุติมีหมอผีจะทำเราเนี่ยมันทำไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องคัดเอาพลังงานวิชาที่เสกในพระออกไปก่อนมันจะได้ทำของใส่เราได้
อืม อืม
อันนั้นคือเรื่องลักษณะการคัดของ
ครับผม
ซึ่งหลายคนบางคนยังไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีการเอาของออกได้ด้วยเหรอปกติเรารู้แค่ว่าเสกเข้าไป
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้นะครับซึ่งการคัดของเนี่ย เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในทางไสยศาสตร์นะครับเพราะอย่าลืมว่าเมื่อมันผูกได้มันก็แก้ได้ไสยศาสตร์อัดพลังงานจิตพลังงานคาถาอาคมพลังงานอะไรเข้าไปถึงเวลามันก็แก้โดยการคัดเอาของออกได้
อืม อืม
แต่ทีนี้ ความน่ากลัวของมันไม่ได้อยู่ตรงคัดไม่คัดแต่มันอยู่ตรงที่ว่าแล้วอย่างนี้เราห้อยพระห้อยอะไรแล้วมันจะกันได้จริงไหมเกิด
อืม
พระเราโดนคัดออกไปก็เสร็จเลยสิหรือเราจะรู้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ก็คือในเชิงปฏิบัตินะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราห้อยพระห้อยตะกรุดเครื่องรางต่างๆเนี่ยมันคัดได้ไหมหรือว่าเรากันได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูหลายๆ step ก่อนนะครับเพราะว่า วัตถุมงคลที่จะกันของคือคุณไสยมนต์ดำไม่ดีต่างๆได้เนี่ย มันต้องดูก่อนว่า1ของนั้นเสกมาหรือเปล่า
ครับ
เพราะในปัจจุบันถ้าเมื่อก่อนไม่ค่อยมีปัญหาตัวนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีบางทีว่า บางวัดสร้างพระขึ้นมารุ่นหนึ่ง
ครับ
โฆษณาไปแล้ว
อืม
บอกให้โรงงานทำแต่โรงงานทำไม่เสร็จ
ครับ อ้าว
แต่ว่าโฆษณาไปแล้วอ่ะสมมุติทำเสร็จสักครึ่งหนึ่งก็ต้องเอามาเข้าพิธีก่อนตามนั้นแล้วทีนี้ไอ้อีกครึ่งหนึ่งอ่ะตามมาทีหลังไม่ได้เสกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ๋อ อืม
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันว่าบางทีมันทำเยอะเกิน
ครับผม
เพราะฉะนั้นจะไปโทษว่าพระไม่เสกก็ไม่ได้คือมันไม่ได้เสกมันก็เลยกันไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสกมาเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เราป้องกันได้ไม่ยากคือลองดูวัตถุมงคลที่แบบชัดเจนในการสร้างมีการถ่ายภาพมีการอะไรวัตถุมงคลครบถ้วนก็ตัดปัญหาตัวนี้ไปได้นะ
อืม อืม
อันที่สองก็คือเสกมาแล้วแต่ไม่ได้เสกกัน คัดของอย่างบางอันเสกเป็นมหาเสน่ห์อย่างเดียวบางอันเสกเป็นคงกระพันอย่างเดียวบางอันเสกเป็นโชคลาภอย่างเดียวอย่างเงี้ยเขาก็คัดได้
ครับ อืม
เพราะว่าเสกคือใส่อย่างเดียวแต่ไม่ได้เหมือนกับว่าใส่แต่ไม่ได้ตอกตะปูเอาไว้
ครับ
เพราะว่าเวลาที่คนเรียนวิชาเสกวิชาต่างๆเนี่ยเวลาเราลงอักขระต่างๆเนี่ย มันจะมีคำว่าสมมุติว่าผมจะลงตัวนะตัวหนึ่งเนี่ยก็นะอักขระยันตังอุปัชติคือตัวนะจงบังเกิดเสร็จแล้วเขาก็ต้องมีนะยันตังสันตังวิกึงคะเลคือกลึงตัวนะนั้นให้มันอยู่ในยันไม่ให้ถูกคัดออกมาคือเราตอกมันลงไปอีกนั่นคือวิธีการลงอักขระต่างๆแต่ทีนี้
อืม ครับผม
สมมุติว่าคุณลงการคัดของไปแล้วด้วยการที่กลึงยันต่างๆไว้แล้วเนี่ยสุดท้ายการตอกมันก็ต้องดูว่าไอ้คนที่เอาที่ง้างมางัดน่ะกับที่เราตอก อันไหนมันเก่งกว่ากัน
อืม
เราตอกแน่นพอไหมหรือเขางัดเก่งกว่าเราไหมคือวัดกันที่กำลังจิต
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอพวกครูบาอาจารย์ไสยศาสตร์สูงๆเก่งๆบางทีมันคัดได้เหมือนกัน
อืม
แต่ถามว่าถ้าเป็นแบบนั้นเอายังไงล่ะเนี่ยพระเราจะใช้ได้ไหมหรือว่าเราจะเสกยังไงหรือมีอะไรที่ใช้แล้วไม่คัดไม่ออกมีไหม
ครับ
ผมก็เคยไปถามครูบาอาจารย์วันนั้นก็คุยกับหลวงพ่อบัวลอยเพราะตอนนั้นไปคุยกับท่านพอดีมันจะย้อนกลับไปตอนที่เราพูดเรื่องยันเกราะเพชรเมื่อสักเทปสองเทปก่อนนะครับ
อา ครับผม
หลวงพ่อบอกว่าเท่าที่ท่านเคยเจอมาจะมีอยู่3ยันที่ท่านมั่นใจว่าคัดไม่ได้
อืม
คือยันเกราะเพชร ยันเกราะเพชรในสายหลวงพ่อปานที่เราเคยพูดไป
ครับ
แล้วก็จะมียันตารางเพชรของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าก็อันเดียวกันนะครับที่เราเคยพูดไปทั้งยันเกราะเพชร
ครับ อา
ยันตารางเพชรพวกนี้คัดไม่ได้
ครับก็คือตัวนั้น
และอีกตัวหนึ่งก็คือยันโสรสมหามงคลในสายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
อืม
พวกนี้คัดไม่ได้ก็ถามท่านว่าทำไมมันคัดไม่ได้เพราะมันลงด้วย พุทธคุณเต็มบทก็คืออิติปิโส
อืม
เพราะฉะนั้น ยันพวกนี้มันเป็นยันที่สะท้อนกันของอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันเข้ามาคัดไม่ได้
ครับ
คือต่อให้ไสยศาสตร์สูงแค่ไหนมันจะไม่สูงเท่าพุทธศาสตร์
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นพวกยันใหญ่ที่มีลักษณะการผูกบทอิติปิโสซึ่งจริงๆมีเยอะกว่าพวกนี้นะครับอาจจะพวก ยันมหาจักรพรรดิตาธิราชในสายวัดประดู่ทรงธรรมยันอะไรพวกนี้ อย่างยันโสรสเนี่ยตัวตะกรุดมหารูดข้างหน้าที่เป็นตัวยันประทับนั่นเขาก็ลงด้วยอิติปิโสเหมือนกัน
ครับผม
พวกนี้มันจะคัดไม่ได้เพราะว่าถือว่า บรรจุไว้ด้วยพุทธคุณซึ่งมันเสื่อมไม่ได้
ครับผม
เพราะพระพุทธเจ้าท่านไม่เสื่อมแล้วแต่ถ้าเกิดคุณแบบว่าผูกกลึงเอาไว้ด้วยกำลังของกลึงการกลึงด้วยจิตธรรมดาอันนี้มีโอกาสโดนคัดได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกพระที่ผ่านการเสกด้วยพุทธคุณล้วนๆหรือถ้ามีลักษณะของยันประกอบที่ชัดเจนเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำได้หรือส่วนหนึ่งถ้าจะเพิ่มความมั่นใจเราก็ผูกของเราเองก็ได้ถ้าเกิดเขาไม่ได้ตอกมาจากโรงงานที่ผลิตเราก็มาตอกซ้ำเอาก็ได้
อืม อืม
ซึ่งการตอกซ้ำก็คือการที่เราหมั่นสวดมนต์ภาวนาอยู่เสมอโดยเฉพาะบทที่เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจะเป็น อิติปิโสจะเป็นจักรพรรดิจะเป็นบทเงินล้านจะเป็นบทชินบัญชรบทพระปริตต่างๆแต่ขอให้สวดภาวนาอยู่เสมอเพราะว่า พุทธศาสตร์เป็นคู่อริโดยตรงกับไสยศาสตร์เมื่อเรารู้ตื่นเบิกบานเสมอสิ่งที่จะทำให้เรามืดเราดับหรือมีปัญหามันก็จะเข้ามาทำอะไรไม่ได้
อืมครับผม
โดยเฉพาะบางยันมันเหนือไปกว่านั้นคือนอกจากการคัดแล้วคือถ้ามันเล่นมามันสะท้อนกลับทันทีอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นพวกเกราะเพชรตารางเพชร
อ๋อ ครับ
หรืออย่างในสายวัดประดู่ทรงธรรมก็จะมียันสะท้อนแสง ตัวนี้ถ้า อาจารย์มาเคยเล่าให้ฟังว่าคนเอาไปลองยิงเนี่ย คือมันไม่ใช่ยิงไม่ออกแต่กระสุนมันจะสะท้อนกลับมาหาคนยิง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคนทำของเข้ามาเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับไปเลย
อืม
อะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการกันการคัดของได้เพราะฉะนั้น จุดสำคัญของการคัดเนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าจิตเรามีช่องโหว่ให้ความไม่ดีมันเข้ามาได้ไหมการที่เรามีอยู่ในศีลในธรรมทำบุญกุศลเสมอโดยเฉพาะการที่เราหมั่นภาวนาระลึกถึงพระอยู่เสมอตัวนี้จะเป็นตัวกันที่ดีที่สุดโดยมีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเป็นตัวช่วย
อือฮึ
เพราะอย่างที่ผมเคยบอกเสมอคือเราเผลอได้แต่พระไม่เผลอบางคนอาจจะแบบว่าฉันมั่นใจว่าฉันสวดมนต์ตลอดงั้นฉันไม่ต้องห้อยพระไม่ได้คุณยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์
อือฮึ
จิตคุณยังไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นตอนคุณนอนคุณนึกถึงพระได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำเสมอว่าอย่าถอดไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม
อือฮึ
จะนอนจะอาบน้ำจะอะไรต่างๆอย่างน้อยขอให้แขวนไว้สักองค์หนึ่ง
ครับผม
เลี่ยมพลาสติกใส่ไว้ก็ได้เพราะถ้าอาบน้ำบางคนถ้าไม่เลี่ยมพลาสติกมันน้ำมันไหลเข้าหรือว่าถ้าให้ง่ายสุดก็เป็นพวกเหรียญโลหะเพราะบางคนถ้าเป็นพระผงไปนอนทับมันอาจจะแตกก็เป็นองค์เล็กๆสักองค์หนึ่งอย่างน้อยติดคอไว้เพราะช่วงหลับเนี่ยเป็นช่วงที่เราเปิดช่อง
อาใช่ครับ ครับผม อืม
เพราะว่าเราไม่มีสติแล้วเราหลับเป็นช่วงที่จิตมันออกเที่ยวเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้หลับอยู่ในสมาธิจริงๆเนี่ยไอ้พวกนี้จะอาศัยช่วงนี้ทำของใส่เรา
อืมครับ
เขาจะเรียกว่ามันเลือกช่วงเดือนดับช่วงวันดับ หลวงพ่อบัวลอยท่านเล่าให้ฟังพวกนี้จริงๆคือมันก็เหมือนเป็นกรรมส่วนหนึ่งนะท่านบอกว่าเวลาเรียนพวกนี้ จะนอนไม่ได้ตอนกลางคืน เพราะว่ามันรู้ว่าคนอื่นจะเล่นมันก็ตอนกลางคืนเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนพวกนี้ก็จะเอาผ้าขาวมาคลุมหัว
ครับ อืม
สวดอยู่ตลอดเพราะกลัวว่าคนจะมาเล่นคืนมัน
ครับผม
คือเหมือนทำเขาก็ต้องคอยระวังเข้าไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างตอนที่ผมเคยเล่าเรื่อง ที่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อมหาโพธิ์ท่านห้อยยันตารางเพชรแล้วโดนคนทำของกลับเนี่ยหลวงพ่อบัวลอยท่านเล่าต่อว่าพอลูกศิษย์โดนแล้ว ไอ้ หนังกระเด็นออกมาเนี่ย
ครับ
ลูกศิษย์คนนั้นจะไปจับหลวงพ่อมหาโพธิ์บอกอย่าจับมันจะเข้าท่านก็เอาน้ำมนต์มาลด
อืม อืม
แล้วท่านก็ไล่มันออกท่านบอกว่าเป็นเสียงเหมือนลมพัดฟู่แล้วก็หนังก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลย
อืม ครับ
ซึ่งหลวงพ่อบอกว่าอันนี้คือคนเป็นเพราะว่าถ้าหลวงพ่อมหาโพธิ์แก้โดยการกลับไปตอนกลางคืนไอ้ฝ่ายนั้นมันรู้ตัวอยู่แล้วว่าคนจะเล่นมันกลางคืนมันก็กันแต่นี่หลวงพ่อมหาโพธิ์รอกลางวันแล้วเล่น
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ฝ่ายนั้นไม่ได้กันคือหลวงพ่อท่านไม่ต้องการมีเจตนาทำร้ายหรอกแต่เหมือนกับว่าเอาให้เข็ดหลาบซะ
ครับ อืม
มันจะได้ไม่ไปทำคนอื่นอีกอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือตราบใดที่คุณยังเล่นของพวกนี้ต่อให้คุณมีฤทธิ์อำนาจทำอะไรคนได้เยอะแต่คุณไม่มีความสุขในชีวิตอ่ะ
ครับ
มันต้องคอยมาระวังตัวว่าใครจะเล่นเราคืนใครจะอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเราอยู่ใน สายบุญกุศลทำบุญทำกุศลทำความดีดีกว่าเพราะบุญญาฤทธิ์มันมีกำลังและมันไม่ต้องคอยระวังไม่ต้องคอย ระแวงเราอยู่ด้วยความสุขความสบายไปไหนก็มีแต่คนยิ้มแย้มทักทายมันก็จะมีความสุขมากกว่า
ครับผมในเรื่องของการคัดของทำได้จริงไหมก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับก็คืออาจจะขึ้นอยู่กับไม่ว่าจะเป็น ความศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละฝั่งว่าคนที่มาคัดของเนี่ยเขาอาจจะมีพลังจิตที่สูงกว่าก็อาจจะทำได้เช่นกันแล้วก็เมื่อกี้เราได้เรียนรู้เรื่องวิธีการป้องกันแล้วก็วิธีการดูแลในส่วนนั้นไปแล้วนะครับก็ใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ inbox มาถามได้กับอาจารย์รอบทิศโดยตรงเลยนะครับหรือว่ามีเรื่องไหนอีกบ้างที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเครื่องรางของขลังนะครับเกจิอาจารย์ต่างๆรวมทั้งเรื่องแปลกประหลาดต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เราได้เห็นกันในข่าวต่างๆก็เอามาพูดคุยกันได้หมดนะครับที่ GHOST GURU นะครับทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆนะครับวันเสาร์ 3 ทุ่ม คุยสดๆกับอาจารย์รอบทิศนะครับที่แฟนเพจ GHOST GURU แล้วก็วันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube จะมีการรีรันเทปอีกครั้งหนึ่งสนับสนุนพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นผมคุณต้ากับอาจารย์รอบทิศนะครับผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับก็สมัครได้นะครับรวมทั้งสั่งซื้อสินค้าจากพวกเราก็ได้นะครับเสื้อยืดทั้ง3ลายยังสั่งได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับเจอกันใหม่นะครับกับเทปต่อไป GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ